สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้วันที่สามสิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและก็ เป็นวัน อาทิตย์ วันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราอยู่เพื่อ รอคอย นะคะ รอคอยความสมหวังนะคะปู่ชุมแพค่ะเข้าสองงวดติดงวดนี้เป็นงวดที่สามจะเข้าหรือเปล่าก็ตามดูกันนะคะปู่ชุมแพค่ะ สามตัวบนเจ็ดศูนย์แปดและเก้าห้า สองตัวบนล่างเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด ศูนย์แปด เก้าห้า เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าแปดนะคะพิจารณาดูนะคะว่าปู่ชุมแพงวดนี้จะผ่านด่านไปได้หรือเปล่านะคะ ผ่านได้ไหมเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ต้อง อ่า ดูนะคะ อ่าปู่ลึกลับค่ะ ปู่ลึกลับเข้ามาแล้วสามงวดงวดนี้จะผ่านไหมก็ดูเอาเองนะคะดูเอานะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าและเก้าห้านะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ห้าเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งนะคะ ที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วสำหรับ เลขหลวงพ่อรวยนะคะ พอดีสาวดำเขียนกระดาษมันเลอะแต่แต่ก็อธิบายให้ท่านได้ฟังแล้วคงไม่ว่าอะไรนะคงให้อภัยเนาะเพราะว่าตามธรรมดาเนาะไอ้ปากกา ถ้าเขียนผิดแล้วพอจะซ้ำมันก็กลายเป็น เป็นไอ้เลอะไปเลยนะคะ มาทีนี้เราก็มาดู แนวทางจากหลวงพ่อรวยที่ท่านให้มานะคะเป็นงวดแรกนะคะ งวดแรกเลยหลวงพ่อรวยรวยให้นะคะ ฟันบนเก้ากับหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องขอโทษนะคะ เก้ามันเลอะไปแล้วก็เย็นจิตเชียนนี่นะคะ เก้าหนึ่งกับฟันธงเก้ากับหนึ่งบนกับล่างหนึ่งกับสองนะคะ หลวงพ่อรวยรวยรวยสามตัวบนให้หางเดียวกับเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะเป็นเลขประจำตัวรหัสประจำตัวของ ตำรวจเนาะ หนึ่งเก้าหนึ่ง <laughs> ค่ะจะออกหรือไม่นะคะ สองตัวมีเก้าหนึ่งและหกหนึ่งนะคะ บนล่างก็จะมี อ่าถ้ามีเก้าต้องมีหกเนาะหกเก้าหนึ่งหกหนึ่ง เก้าหนึ่ง หกสองแปดสองห้าสอง หกหนึ่งและสองเก้านะคะเอาละถ้ามาในเลขจำนวนนี้ก็ไม่มีหลบหนี้ หลบลี้นี้หน้าไปไหนละเนาะเอาขอให้ทุกคนรอคอยนะคะงวดนี้ รอคอยก็คือวันพรุ่งนี้หวยออก วันที่หนึ่งกรกฎาคม วันนี้เป็นวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ วันที่สามสิบมิถุนายนหกเจ็ดวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะคะเราก็มาคอยลุ้นกันลุ้นจนตาตีลุ้นจนตาตีตาตั้งมา ลุ้นจนตา ไอ้ลุ้นจนตาตีบตาตั้งก็พอว่าได้ถ้าถ้าลุ้นจนตาเหลือกนี่ <laughs> วาดภาพไปแต่ยังหัวเนาะอืม <laughs> ลุ้นจนตาเหลือก <laughs> ลุ้นจนได้ตาเหลือก <laughs> ลุ้นจนลุ้นจนง่ายตึมกับประมาณนี้เนาะ ลุ้นจนตาเหลือกนะมันไม่ <laughs> เอแล้วแน่เท่านั้นแหละเนาะอ้าว เราก็ไป ตามทางอย่าลืมนะคะหลวงพ่อรวยรวยให้เป็นงวดแรกแหกหมานเด้อพี่น้อง ฟันบนเก้ากับหนึ่งฟันล่างหนึ่งกับสองนะคะ ท่านให้มาก็จะมีเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหางเดียวกันหนึ่งเก้าหนึ่งสองตัวมีเก้าหนึ่ง หกหนึ่ง บนล่างเก้าหนึ่งหกสองแปดสองห้าสองหกหนึ่งและสองเก้าพิจารณาดูชอบจัดขัดเลื่อนผ่านทันทีค่ะมาค่ะหลวงปู่อุบลนะคะ ปู่อุบลเจอแต่คนงามงาม ปีนี้กำลังเรียนอยู่ปีสามปีสาม ปู่อุบลค่ะ สามตัวบนนะคะเก้าหนึ่งห้าและเจ็ดศูนย์ค่ะ บนล่างเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้า เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดห้าศูนย์และหนึ่งเจ็ดอันนี้เป็นเลขของปู่อุบลนะคะ อ่าใครจะ เข้าใครจะหลุด น่าอัศจรรย์นะคะ ใครจะเข้าใครจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะมา ปู่ ชุมแพนะคะ คิดดูให้ดูให้ดีนะคะดูให้ดีนะคะ เอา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 แน่อ่า อ่า ฉันคาลาเตอ แฮ นะคะอ่าสามสี่เก้าและห้าศูนย์ค่ะ สามเก้าเก้าสี่สามสี่ ห้าเก้าห้าศูนย์ศูนย์สามนะคะพิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านชอบจัดขัดก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ มาทีนี้เรามา ดูแนวทางจากเซียนอัศนีซึ่งเข้ามาแล้วสามงวดติดงวดที่สี่หลุดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่ห้างวดนี้จะเข้าหรือไม่นะคะ อ่าจะผ่านด่านได้ไหมสำหรับเซียนอัศนีนะคะเราก็มาลุ้นกัน ลุ้นจนตัวโกงนะคะลุ้นจนหงายตึมนี่ไม่ไหวนะ <laughs> ลุ้นหงายตึมก็เป็นลม <laughs> บ่ถือ ขั้นถือก็เย่กระโดดว่าเป็นหัวส้นสังกะสีบนละเนาะเอา เซียนอัศนีค่ะ บนให้มาที่หนึ่งกับห้า จับ ตัวเลขบ่มีหนึ่งอ่ะพี่น้อง นะ หมายว่าจังไดบุบ่เข้าใจเนาะ เด่นหนึ่งกับห้าเด่นหนึ่งกับห้าแต่จับเลขมีห้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้า ห้าหกอืมเพิ่นเอาห้า ล่างกับหนึ่งกับสองแต่บ่มีหนึ่งจักโตค่ะ บ่มีหนึ่งเลยนี่บ่มีเลยมีแต่แปดสองเก้าสองศูนย์สอง แล้วก็สองเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสองเท่านั้นนะคะ ทีนี้มาเลยเซียนอัศนีเลขด่วนเลขซองห้าหมื่นบาท ซองละห้าหมื่นบาทเซียนอัศนีให้มาแล้วนะคะเป็นเลขด่วนและเลขซองซองห้าหมื่นบาทงวดที่ผ่านมาโน้นให้เก้า ให้ห้าเก้าสามตรงๆนะคะงวดที่เมื่อกี้นี่สิบหกมิถุนายนหลุดค่ะแล้วงวดนี้จะเป็นยังไงไผบอกที จะเข้าหรือไม่เข้าพิจารณาดูนี่คือเลขซองเลขซองของเซียนอัศนีซองละห้าหมื่นบาท เลขซองซองละห้าหมื่นบาทนะคะสามตัวบนสองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดและห้าศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแปดห้าศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแปดห้าศูนย์เจ็ดนะคะเลขด่วน เพราะว่าเป็นเลขซองสองตัวมีเจ็ดสองสองแปดเจ็ดแปดเจ็ดสองสองแปดเจ็ดแปดนะคะ แล้วก็มา ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด อ่าแล้วก็มาตัวสุดท้ายก็คือศูนย์เจ็ดนะคะเราก็มาลุ้นกันตามลุ้นกัน อ่าทีนี้มีเลขใครนี่มาเลยปูในป่าช้า เข้าห้างวดติดไม่เว้นแม้แต่งวดเดียวเข้า เข้างวดเข้างวดที่หนึ่งก็เข้างวดที่สองก็เข้างวดที่สามเข้างวดที่สี่เข้างวดที่ห้าเข้างวดนี้งวดที่หกสาวดำเขียนไว้ชัดเจนงวดที่หกถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นเข้าหกงวดติดนะคะ เนี่ยนะคะหกงวดติด จะผ่านปูจะผ่านด่านไหมดูกันนะคะเรามาช่วยกันลุ้นค่ะ ลุ้น ปูในป่าช้านะคะ ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นหกงวดติดอ้าวพิจารณาดูชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านนะคะ ทีนี้ก็มานี่เลย มาตาต่อตาเรามาเจอกัน ปู่ศรีสุโธค่ะ ฝากเลขชุดนี้ให้ช่วยกันสร้างสวนธรรมเป็นบอก ขอช่วยกันสร้างสวนธรรมเด้อพี่น้องเอ้ย เขาเลขออกชุดนี้ตัวนี้มาอย่าลืมเด้ออย่าลืมซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เราจะได้ไปอยู่สวนธรรมบัดนี้ จะได้ไป จะอยู่สวนธรรมละคอหม้อคอหม้อ <laughs> สิอยู่สวนธรรมละคอหม้อคอหม้อสิเหินข้ามอ่าวทะเล I am can say speak คุยฝรั่งเบย สิไปสวดมนต์ภาษาฝรั่งบ่ <laughs> อิมีนาสกาเลนะภาษาฝรั่งว่าจังไดล่ะบัดนี้ <laughs> โอ้ยไปใหญ่แล้ว อ่ะ พ่อปู่ศรีสุโธมาที่ศูนย์เก้าหนึ่งนะคะแล้วก็ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าสองนะคะสองตัวบนล่างมีศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์ห้า ห้าสอง และ เก้าสอง แล้วก็จะมีนี่นะคะหกหนึ่ง เก้ากับสอง เก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่ง หกกับเก้าตัวเดียวกันก็เป็น หกหนึ่ง อ่าแล้วเก้าสอง เก้ากับหกตัวเดียวกันก็เก้าสองนะคะอ่าดูแล้ว เด้อพี่น้องเอ้ย เลขไปสิเขาเลขไปสิแม่นมืออื่นนี่ละหูกันหนึ่งกรกฎาคมหูกันเด้อพี่น้อง โจ้พึมพึมโจ้พึมพึมโจ้พึมนะพึมโจ้พึมพึมอ้าวมาเลยนี่หลวงพ่อ หลวงพ่อพรค่ะ หลวงพ่อพรให้เลขเด็ดมาแล้วนะคะ เลขเด็ดมาแล้วเลขเด็ดมาแล้วโอ้น้องแก้วอยู่ไหน งวดนี้สาธุเด้อหลวงพ่อขอให้ผ่านเด้อหลวงพ่อพรนะคะ หกศูนย์แปด หกสามหนึ่ง หกศูนย์แปด หกสามหนึ่ง ห้าสามแปด ห้าศูนย์แปด ห้าสามแปด ห้าศูนย์แปดนะคะ เลขมีแปดหางเท่านั้นแปดชุดนะคะหกศูนย์หนึ่งถามสาวดำชอบชุดไหนสาวดำชอบหกศูนย์หนึ่งนะคะ หกศูนย์หนึ่ง หกสามแปด หกศูนย์หนึ่ง หกสามแปดนะคะ ห้า ยังไงห้าสามหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าสามหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งนะคะพิจารณาดูค่ะชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านไม่มีใครล่วงรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรนอกจากเราตัวเราเองที่ เข้าตาคณะกรรมการ ชุดไหน จัดเต็มนะคะ อ้าย อ้าย ที่ไม่ได้เนาะ ถ้าง่วงง่วงนอนเป็นวาน ง่วงนอนก็ไปนอนสิพี่แขก ไอ เอฟ ซี เขามาง่วงนอนให้ เอฟ ซี เห็นว่างั้นเอา ตัว เอฟ ซี ก็ ก็ง่วงนอนเป็นเหมือนกันล่ะเนาะเอาเราครอบครัวเดียวกันเนาะมีอะไรเราก็ ต้องเข้าใจให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ <laughs> คนที่คอยจับผิดก็มีนะคะแต่ก็น่ารักดี <laughs> <laughs> ตอนนี้ตอนนี้พี่แขกเกาหัวอยู่เห็นไหมเออ เออเห็นไหมล่ะถ้าพี่แขกไม่บอกก็ไม่รู้ใช่ไหม อ่าพอ ง่วงนอนเป็นว่า อ่า ง่วงนอนก็ไปนอน ไอ เอฟ ซี ค่ะพี่แขกว่ากันเอาแล้ว เอฟ ซี ไม่ไม่หาวเป็นเหรอ <laughs> เอฟ ซี ก็หาวเป็นก็ง่วงเป็นเหมือนกันเนาะสูเห็นมาก็ได้เอาโชคดีนะคะ